สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปที่แม่ออยถ่ายไว้ในช่วงเดือนกรกฎาคมค่ะ
出口ランドセルをまず取りましょう。
เป็นช่วงหน้าฝนของญี่ปุ่น อย่างเช้าวันนี้นะคะ ปกติหน้าฝนเนี่ยฝนก็จะตกหนักมากๆค่ะที่ญี่ปุ่น
ランドセルを取りましょう。
ก็จะมีเมลจากโรงเรียนนะคะว่าจะให้ผู้ปกครองมาส่งก็ได้
その後に水筒
หรือว่าจะให้เด็กเดินมาโรงเรียนเองก็ได้ค่ะ
取りましょう。
วันนี้แม่ออยก็เลยถือโอกาสนะคะ
じゃあチン
มาส่งเด็กๆที่หน้าโรงเรียนค่ะ
で、肩、傘を持ちましょう。傘持ち。ドア開けてすぐ出てください。
いってらっしゃい。バイバイ。เด็กญี่ปุ่นนะคะ ถ้าในช่วงฤดูฝนเนี่ยเขาก็จะมีอุปกรณ์พร้อมมากเลย ถ้าเดินมาโรงเรียนเอง อย่างเช่น รองเท้าบูท ร่ม แล้วก็เสื้อกันฝนค่ะ
วันนี้คนเยอะมากเลยนะคะ วันฝนตกเอาผ้ามาอบแห้งเนาะ เพราะว่าที่นี่แบบ ถ้าตากในบ้านมันก็จะเหม็นนะคะ แม่ออยก็เลยซักที่บ้านแล้วมาอบแห้งที่นี่นะ คนเยอะมากๆเลย ทุกคนก็คิดเหมือนกันเลยนะคะเนี่ยวันนี้แม่ออยก็จะมาทำอุเมชูนะคะ หรือว่าเหล้าบ๊วยนะคะ ล้างบ๊วยให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วเราก็เอาตัวคั่วของเขาออก อุเมชูนะคะ ก็จะใช้บ๊วยที่มีลักษณะเป็นสีเขียวอย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นเริ่มเหลืองแล้วเนี่ย เขาก็จะมาทำเป็นอุเมโบชินะคะ หรือไม่ก็เป็นชิโรกุเวลาเลือกบ๊วยนะคะ เราเลือกบ๊วยลูกสีเขียวใหญ่ๆนะคะ ก็จะทำให้อุเมชูของเราเนี่ยอร่อยขึ้นด้วย อุปกรณ์นะคะ ก็จะมีบ๊วย หนึ่ง กิโลกรัม เป็นบ๊วยที่มีลักษณะเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็เลือกบ๊วยที่มีลักษณะ กลมโตแล้วก็ไม่เหี่ยวนะ ไวท์ดริงก้านะคะ หรือน่าจะเรียกว่าเหล้าขาวเนาะ สามสิบห้า ดีกรี เพื่อที่จะดึง รสชาติของบ๊วยออกมานะคะ ตัวนี้ไม่มีสีแล้วก็ไม่มีกลิ่นค่ะ หาซื้อได้ทั่วไปนะคะ ตามซุปเปอร์เลย ตัวนี้ก็เป็นน้ำตาลกรวดค่ะ ที่ญี่ปุ่นจะเรียกว่าโคริซาโตนะคะ ส่วนขวดอันนี้นะคะ แม่ออยใช้เป็นขวดแก้วขนาดประมาณ สี่ ลิตรนะคะ ต่อการทำอุเมชู หนึ่ง กิโลกรัมค่ะ วิธีทำก็ง่ายๆนะคะ ตอนแรกเราก็ทำการ ฆ่าเชื้อในขวดก่อนนะคะ โดยวิธีการลวกนะคะ หรือต้มขวดให้ฆ่าเชื้อโรคและแบคทีเรียนะคะ เพราะในการดองเหล้าบ๊วยนี่ต้องใช้ระยะเวลาประมาณ สาม เดือนขึ้นไป เขาจะได้ไม่เป็นเชื้อรานะคะ ไม่ขึ้นรา แล้วก็จะได้ไม่เสียง่ายค่ะ ส่วนวิธีทำนะคะ เราก็เอาบ๊วยเนี่ยมาใส่ในขวดได้เลย แล้วก็สลับกับน้ำตาลกรวดนะคะ เดี๋ยวแม่ก็จะใส่น้ำตาลกรวดลงไปก่อน แล้วเราก็จะใส่สลับกันนะคะ ก็จะใส่บ๊วยค่ะ นี่แม่ก็จะใส่บ๊วยลงไป แม่ก็จะใส่น้ำตาลสลับกันนะคะ เพื่อที่จะให้ เขา ทั่วถึงกันนะ เหล้าบ๊วยในญี่ปุ่นจริงๆนะคะ ทำง่ายมากเลย แล้วก็คนญี่ปุ่นนะคะ ชอบทานเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ เพื่อในการเจริญอาหารนะคะ ทานก่อนทานข้าว ประมาณหนึ่งจอกเล็กๆนะคะ แล้วก็ จะทำให้เขาสามารถเจริญอาหารด้วยตัวเหล้าบ๊วยนี้นะคะ ใส่น้ำตาลไปประมาณ แม่ว่าจะใส่แค่ประมาณ ห้าร้อย กรัมนะคะ เพราะว่าที่บ้านป๊าป๊าเขาก็จะดูแลสุขภาพนิดนึง เขาก็จะไม่กินหวานนะ หลังจากที่เราใส่บ๊วยแล้วก็น้ำตาลกรวดสลับกันแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ เหล้าขาวใส่หมดเลยนะคะ หนึ่งจุดแปด ลิตรค่ะ เสร็จแล้วเราก็ทำการปิดฝาให้แน่นนะคะ แล้วก็ เวลาเก็บนะคะ เรานำไปเก็บเอาวางเอาไว้ข้างนอกได้เลยนะคะ ไม่ต้องใส่ตู้เย็น แต่ว่าวางเก็บในที่ที่ค่อนข้างจะไม่โดนแสงแดดนะคะ ถ้าเป็นที่มืดแล้วก็ในที่ร่มนะคะ ก็จะดีค่ะ
หลังจากเราดองเหล้าบ๊วยไปได้สักสามเดือนนะคะ เราก็สามารถนำเหล้าบ๊วยออกมาทานได้แล้วค่ะ ซึ่งตัวเหล้าบ๊วยนี้นะคะ ก็จะดีต่อสุขภาพนะคะ ช่วยในการเจริญอาหาร แล้วก็ไม่มีวันหมดอายุด้วยค่ะ ยิ่งเหล้าบ๊วยอันไหนที่ดองเป็นเวลาหลายๆปีนี่รสชาติก็จะกลมกล่อมและอร่อยมากขึ้นค่ะ
ตอนนี้นะคะก็เดินไปรับน้องยูค่ะ ตอน เย็นๆแล้วตอนบ่ายแล้วค่ะที่โรงเรียน ดูอาจิไซนี้นะคะ มีทั้งหมดสามสีสี่สีเลยอะสวยมากเลย อันนี้ระหว่างทางจะไปรับน้องยูนะคะ อันนี้ก็เดินมารับน้องยูนะคะ ที่โรงเรียนแต่ยูก็ยังไม่ออกมานะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ ฝนตกหนักมากเลย นี่ค่ะมีอาจิไซด้วย เด็กๆเริ่มเลิกกันละโรงเรียน Hello ยูจิกุはい、おかえり。
がぐるぐるなんだよ。オッケーぐるぐる。丸いオッケーぐるぐる。
ก็วันนี้เราจะมาทำน้ำหวานจากบ๊วยกันนะคะ ก็จะให้เด็กๆช่วยทำด้วย วันนี้อุปกรณ์ก็มีง่ายๆค่ะ ก็มีแค่เนี่ยนะคะ โคริซาโตก็คือน้ำตาลกรวด แล้วก็มีบ๊วยค่ะ บ๊วยที่เราต้องแช่เย็นเอาไว้ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะได้นำมาทำน้ำหวานจากบ๊วย แล้วก็มีขวดโหลนะคะ ขวดโหลประมาณ สาม ลิตร แต่ว่าของแม่ออยไม่มีก็แม่ออยก็จะใช้ขวดโหลอย่างละแบ่งครึ่งๆนะคะ เป็นขวดโหลเล็กๆเนี่ย ก็มีอุปกรณ์แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะชวนเด็กๆมาทำกัน
全部いく？
うん、全部入れて。
え。
Early in the morning,
いや、ママ、なんかパパ死にそ
<laughs> 冷たい？
the world
う。
เย็นอ่ะลูกเย็นเย็น
ねえ、パパ、すめ、ねえ、パパ死にそう。
Let's get out of here.
じゃあ、じゃあとりあえず梅を埋め尽くす。でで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 で。
てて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 。はい、入れて。
でげでげでででげでげででででげでげ。
わあ。
かな。
入った。
はい、全部から。
はい。
Let's go chase that postcard.
平らにして。
Wish you were here together. Let's get lost together. Cause if we don't, I know that I won't even last another year.
นี้เราพาเด็กๆมา Planetarium นะคะ ก็คือมาดูดวงดาวกันนะ ไม่ไม่แน่ใจวันนี้คนค่อนข้างเยอะจะได้ดูหรือเปล่าอ่ะไปมาม่าไปด้วยลูก
ママ、これどうやさ、自動で開くの？
สร้างไกเดสอันนี้วันนี้ฝนตกมากเลยแม่ออยก็เลยพาเด็กๆนะเพื่อนๆชวนมาอ้าวพี่บุญมาถึงก่อนแล้วพี่บุญวิ่งขึ้นมา
その時ゆりくんさ、一年生乗る乗る。
เอ้า
もう一個上。
อันนี้ก็เป็น Planetarium เป็นไงบ้างอะชัตโตมีหรือคอนนิจิวนี้นะคะ
あ、つまんない。
วันนี้คนเยอะมาก แล้วก็เขาขายตั๋วหมดแล้วตั้งแต่ สิบเอ็ดโมง เขาบอกให้มาดูอีกทีตอน สองโมงครึ่งนะคะ ได้ดูรอบสามโมง น่าจะไม่ได้ดูดวงดาวนะในห้องนั้น <laughs> ก็ไม่เป็นไรค่ะ มันก็เป็นคล้ายๆศูนย์ศึกษาธรรมชาติ อ่า พวกอวกาศอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ของเด็กๆเขาก็มีให้ดูกัน วันนี้ฝนตกก็นัดเพื่อน เพื่อนก็เข้าไปแล้วนะ คนเยอะมาก มีอะไรมั่งอะลูก ก็เป็นแบบพวกศูนย์ศึกษาพวกอวกาศอะไรพวกนี้นะคะ อันนี้น้องยูคนมีอันนี้ด้วยลูก นุริยาหรือโยระบายสีได้นะลูก อ่ะ ทานาบาตะทานามุอีเหรอ อันนี้ตอนนี้ก็มีแบบ เข้าเดือนวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดเนาะ ก็จะเป็นวันทนะบาตะให้ เด็กๆเขามาเขียนอธิษฐานได้ あれこの紙なんという紙だっけ兄ちゃん。
短冊。
短冊
はい、書いてない。ね、これ短冊？うん、うん、そうだよ。
ให้เขียน短冊これ使っていいんだよって
書いて。
ไหนน้องโยเขียนอธิษฐานพี่บุญแม่อธิษฐานเหรอลูก
ね。
แม่อธิษฐานนะ
うん、座るのがないんだ。
นะคะก็เป็นห้องที่เขาดูทั้งหมดใช้ทั้งหมดเวลาสี่สิบห้านาทีเนาะ ก็ยาวเหมือนกันพี่บุญบอกพี่บุญไม่อยากดู <laughs> นี่แล้วก็มาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องสเปซอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นศูนย์ศึกษาดวงดาว แต่ก็อยากมาดูนะแต่ถ้า ถ้าใช้เวลาตั้งสี่สิบห้านาทีกลัวเด็กๆจะทนดูไม่ไหว นี่โฮชิมิโย ถ้าเกิดแบบมีเด็กๆสนใจเรื่องนางนี้ดังดวงดาวอวกาศเนาะก็น่ามาอยู่ แต่ที่บ้านไม่ค่อยจะสนใจเท่าไหร่ มันข้างในมันก็จะเป็นห้องแบบนี้นะคะ นี่อยู่ก็อธิษฐานใหญ่เลยพี่บุญไม่ค่อยอธิษฐานแล้วพี่บุญเขาโตแล้ว ยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ <laughs> ขอให้โคโรนาหายไปนะคะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เราไปเดินดูข้างในกันดีกว่าค่ะ มันจะเป็นห้องแบบศึกษา เกี่ยวกับ บุญกะนะในこの辺の文化だよね。文化のとเมืองที่เราอยู่นะ ตรงนี้ก็เป็นเมืองชิโรอิแม่ออนไม่ได้อยู่เมืองนี้แต่เป็นเมืองข้างๆ ก็ให้เราศึกษาแบบพวก เมือง ความประวัติความเป็นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมืองเขาก็เป็นเมืองเก่าๆเหมือนกันนะเนี่ย เหมือนกับขุดพบ หม้อไหอะไรพวกนี้เนาะ พระพุทธรูปอะไรอย่างเงี้ย ของโบราณ นี่น่าจะเป็นเกือกม้าเนาะ แล้วก็มีปืน มีภาพวาดเก่าแก่ด้วยนะคะ เมืองชิโรอินะ เป็นเมืองที่อยู่ข้างๆเมืองที่แม่ออยอยู่ ก็ไม่ได้ไกลมากขับรถมาประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วก็มีเงิน เงินโบราณด้วย นาชิบรันดีนะคะ ตอนนี้ก็แบบเมืองนี้เขาจะขึ้นชื่อที่จังหวัดชิบะมันจะขึ้นชื่อเรื่องนาชินะคะ สาลี่ก็จะมีนาชิบรันดี ก็มีบรันดีแบบทำจากนาชิเนาะ แล้วก็มีนี่ ชาวสวนนาชิ มีจักรโบราณด้วยนะคะ นี่แถวบ้านเรายังมีอยู่เลย ตรงนี้เป็นทีวีแบบนี้สมัยก่อนนะ แม่ว่าจำได้ตอนเราเล็กๆยังพอมีดูนะ เป็นปีหนึ่งเก้าแปดศูนย์ เหมือนเป็นของใช้บ้านเมืองแบบรุ่นโชวะโชวะเราเนอะอันนี้ อันนี้เป็นโรงเรียน โรงเรียนสมัยก่อนเลย เขียนว่าเป็นโรงเรียนนะคะ ชิโรอิชิโนะกักโค โต๊ะ นี่โต๊ะเรียนสมัยก่อนเป็นอย่างนี้เล็กๆนะ น่ารักจัง ตรงนี้ก็น่าจะเป็นคุณครู ตรงนี้ก็เป็นรูปโรงเรียน โต๊ะเรียนหนังสือของเด็กๆ นี่มีหนังสือเรียนด้วยนะคะ เห็น ฮิรากานะโนเรนชูโกโกโกโนฮง โห รุ่นแบบนี้เลย กับนี้เราเลยแวะมาที่
ที่ที่พามาในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นคล้ายๆศูนย์การศึกษาการเรียนรู้ของเมืองชิโรอิค่ะ
ห้องสมุดกันนะคะ
ก็จะมีทั้ง Planet Room นะคะ ให้เด็กๆศึกษา เกี่ยวกับอวกาศได้ แล้วก็มีพิพิธภัณฑ์นะคะ ศึกษาเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของเมือง ด้านล่างก็จะมีห้องสมุดขนาดใหญ่นะคะ แม่ออยชอบห้องสมุดที่นี่มากเลย มันจะดีกว่าห้องสมุดที่เขตที่แม่ออยอยู่นะ เพราะเป็นห้องสมุดที่มีขนาดใหญ่ มีหนังสือสำหรับเด็กนะคะ น่าอ่านมากๆเลย แต่จริงๆสำหรับผู้ใหญ่ก็มีหนังสือทุกประเภทเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนิตยสาร หรือว่าหนังสืออ่านอะไรให้เราได้ยืมได้เลยนะคะ แล้วก็หนังสือเขาจะใหม่ๆมาก แม่ออยจะชอบมากเลยกับห้องสมุดที่นี่นะคะ แต่ว่าไม่ค่อยได้มาหรอก เพราะว่ามันเป็นเขตที่อยู่ห่างจากเมืองที่แม่ออยอยู่นิดนึงค่ะ
น้องยูเขาอยากจะซื้ออะไรอะต้นไผ่ซาซาโนฮะเนาะใช่ไหมแล้วเดี๋ยวพายูไปวันทะนะบาตะนะไม่รู้มันมีหรือเปล่าแล้วก็พายูไป
うん。
ซื้อที่ซุปเปอร์นะเขาอยากอธิษฐานวันทะนะบาตะตอนแรกแม่ไม่ได้ซื้อให้นะ มีไหมลูกซาซาโนฮะนี่ร้านร้านต้นไม้อยู่เนี่ยค่ะลูก อ้าวมาม่าเจอแล้วยูจิคุงซาซาโนะฮะมิสเกตะโดเรกานะนี่ไงซาซาโนะฮะเย่これがいいの？
で、これ、笹の葉って書いてあったよ。
そうなの？
い、一本さんびゃくきゅうひゃくえん。
えっとเท่าไหร่สี่ร้อยสี่ร้อยสามสิบแปดเยน
ゲット。
โอเคเอาสวยๆไหมอ่ะหนู
なあ、これはカーネーション。
เออค่าได้ฉันเนาะเอาสวยๆไหมอ่ะน้องยูอันนี้ไหมอ่ะこっちの方が綺麗じゃんอันนี้ดีกว่าไหมคะ
え、こ、え、
อันนี้อ่าอ่าน้องยูไปซื้อเองนะ
こっち？
ใช่ตรงนี้อะลูกให้คุณพี่เขาตรงนี้อ้าวยูคือของกินละยูจ๋ายูต้องไปเสียเงินตรงนี้ลูกอายูจิคงยาริไตからยูจังก็ต้องไปซื้ออะเสียตังค์อะお願いしますって <laughs> เขินเขิน <laughs> よかったね、見つけたね。 <laughs> 最後の日。
えー、またいた。
あのね、なんかね、やりたいとかね、言っててね、どこかわかんなくてね、やっと、あ、ここあったなともよかった。 <laughs> お願いしたいんだけどな。これじゃないとダメなの？
あ、
笹の葉じゃないとダメなの？
うん、そうだよ。
そうなんだ。
そうだよ。
あ、ありがとうございます。 <laughs> はい、どうぞ、持ってて。
笹の葉です。
笹の葉です。 <laughs> อยากอธิษฐานต้องมาหาซื้อต้นไผ่
なんか、なんかちょっと、はい。
โถเจ้าอยู่พี่บุญนี้ไม่ค่อยละ
うちがもしもパンダを飼っていたら。
เออไป
に。
นี่พี่บุญเขียนอะไรไม่รู้โอเนกายอะไรอะค่ะ
え
<laughs>
と。最後の文章の終わりに困る。
ゆうちゃんお願い終わった？
うん、終わった。マインクラフトがうまくなりますようにと顔。顔。
もう一個ゆうちゃんお願いがあるんだよ。
えー、何？
ここであそこからお願いしたもの。
うん？
天童雄二。
あー、これやだ。これ恥ずかしいんだよな。
<laughs> 恥ずかしいな。これもお願いしたんじゃん、ゆうちゃん。はい。これゆうちゃん学校でお願いしたんだよ。足が細くなりますように。ขอให้ขาเล็กลง <laughs> อันนี้น้องยูเขียนมาจากโรงเรียน
綺麗か先生。
พี่บุญโอเนกายอะไรคะพี่บุญขออะไร
名前書いた。名前書いた。漢字でいいから。
じゃあママお願い。じゃあママの番ね。เดี๋ยวมาลองเขียนด้วยดีกว่า ของพี่บุญอะไรอ่ะ โคโรนาが早く収まりますようにขอให้โคโรนาหายไวๆอ่ะเดี๋ยวของมาม่านะ มาม่าเขียนอะไรดีอะมาเอาสีอะไร เอาสีพิงค์ดีกว่า
まあ、
อันนี้ของมาม่า
まあこれ。
หืมมาม่าเอาสีนี้ได้ไหม
あ、白は好きなの。
ชื่ออะไรเนี่ยじゃあママちゃんนะママちゃんนะはい。
ピンクあんまり使ってないんだよな。
そうなの？
うん。は。家だもだよ。
ゆうじとちえ、しあわせになります。あように。เย่อันนี้มามาจังค่ะละ ขอให้ยูกับพี่บุญมีความสุข โอเค โอเค จ้า ป้ายูจังも終わった。じゃあ、何書く？
あとは、うん。あとはもうか、これに
つけるね。
かけるだけ紐つけて。
うん、火もつけて。
紐つけて、紐つけて、
はい。オッケーオッケー。
オッケー。
นี่ก็เป็นของป๊าป๊านะคะ เมื่อคืนป๊าป๊ากลับมาดึกละ ก็อันนี้ป๊าป๊าก็เขียนเอาไว้ให้นะ ว่าขอให้มาม่าเจแล้วก็ยูจิ สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ ยิ้มทุกๆวันนะคะ ก็เขียนทิ้งเอาไว้ตั้งแต่เมื่อคืน
ก็เป็นคลิปในช่วงฤดูฝนที่ผ่านมาค่ะสำหรับแม่บ้านญี่ปุ่นคนหนึ่งนะคะ
และก็ขออธิษฐานกับดวงดาวขอให้ทุกๆคนมีความสุขเช่นกันค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมสำหรับคลิปนี้ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ